สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องรองเท้า Crocs คู่ใหม่ของปอยกันค่ะ สำหรับพิกัดรองเท้าเดี๋ยวปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาเริ่มแกะกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นรองเท้า Crocs รุ่น Classic Platform Clog นะคะ เป็นสีขาว White Blanc ค่ะ ปอยชอบรุ่นนี้มากๆนะคะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นไซส์ ยู เอส เจ็ด ค่ะ นี่เป็นไซส์ ดับเบิลยู เจ็ด นะคะ ปกติเนี่ยปอยใส่รองเท้าไซส์ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปด ค่ะ ใส่ ดับเบิลยู เจ็ด แล้วกำลังพอดีนะคะ มาเปิดดูที่ด้านในกันค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวป้ายนะคะ สำหรับรองเท้า Crocs รุ่น Classic Platform เนี่ย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ปอยชอบมากๆนะคะ ใส่สบายแล้วก็ทรงสวยด้วยค่ะ ที่ปอยเคยมีจะเป็นสีโบนนะคะ เป็นสีออกครีมครีมอมเขียวค่ะ สีนั้นก็สวยนะคะ ปอยใส่แล้วชอบมากๆ ก็เลยสั่งเป็นสีขาวอันนี้มาเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ ที่พื้นรองเท้าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านข้างค่ะ ตรงตัวกระดุมอันนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีขาวก็สวยมากๆเลยนะคะ ปอยชอบทรงของรองเท้ารุ่นนี้เป็นพิเศษค่ะ ใส่แล้วดูขาเรียวเล็กนะคะ ส้นก็สูงกำลังดีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองวัดให้ดูนะคะ สูงประมาณห้าเซนครึ่งนะคะ ไม่สูงมากค่ะ ใส่แล้วไม่เมื่อยนะคะ ใครที่อยากหารองเท้า Crocs คู่แรกเนี่ย ปอยแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวปอยจะตกแต่งรองเท้า Crocs ด้วยสายชาร์จ Crybaby นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสายชาร์จ Crybaby แบบนี้ เดี๋ยวปอยจะเอามา diy เป็น jibbitz ตกแต่งรองเท้า Crocs นะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีสายชาร์จ Crybaby แบบนี้ แล้วก็ริบบิ้นสีอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ดึงตัวสายออกจาก ตัวซิลิโคนอันนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นออกมาความยาวพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ ปอยจะตัดริบบิ้นออกมายาวประมาณนี้นะคะ วิธีทำก็คือให้ร้อยริบบิ้นลงไปที่ช่องล่างสุดสองช่องแบบนี้ค่ะ ร้อยจากด้านในนะคะ นี่ค่ะ ร้อยเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เอาปลายริบบิ้นเนี่ยสอดเข้าไปที่ด้านในตัวซิลิโคน Crybaby นะคะ สอดเข้าไปให้โผล่ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ ทำทั้งสองข้างนะคะนี่ค่ะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเอาปลายแต่ละข้างเนี่ยสอดลงไปในสองรูนี้นะคะ นี่ค่ะ สอดลงไปแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ดึงให้สุดค่ะ จากนั้นเอาปลายแต่ละข้างเนี่ยสอดย้อนขึ้นมาที่สองรูนี้นะคะ สองรูตรงกลาง หนึ่งแล้วก็สองอันนี้ค่ะ ปลายด้านซ้ายก็สอดขึ้นมาที่รูด้านซ้ายแบบนี้นะคะนี่ค่ะ หลังจากสอดขึ้นมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ให้เอาปลายเชือกทั้งสองเนี่ยมาผูกกันที่ด้านหลังตัวน้อง Crybaby นะคะนี่ค่ะ ผูกให้แน่นแบบนี้แล้วก็ตัดส่วนปลายของริบบิ้นออกนะคะนี่ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวปอยจะทำกับอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ทำเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะ ดูน่ารักดีเลยค่ะ ต่อมาปอยจะตกแต่งด้วย jibbitz อันเล็กๆอีกสักหน่อยนะคะนี่ค่ะ ตกแต่งเพิ่มอีกหน่อยแล้วก็ดูน่ารักมากๆนะคะ ใครที่ชอบน้อง Crybaby ปอยแนะนำเลยค่ะ ตกแต่งแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ปอยเคยตกแต่งด้วยน้องดีมูแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวปอยจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คู่นี้เป็น Classic Crush Clog นะคะ ปอยตกแต่งด้วยซิลิโคนน้องดีมูแบบนี้ค่ะ น้องดีมูก็น่ารักนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะเทียบ Classic Crush Clog กับ Classic Platform Clog ให้ดูค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นไซส์เดียวกันคือ ดับเบิลยู เจ็ด นะคะ ความแตกต่างก็คือส่วนของหน้าเท้ารุ่น Crush Clog เนี่ยจะค่อนข้างแคบกว่ารุ่น Classic Platform สักเล็กน้อยค่ะ ถ้าคนที่หน้าเท้ากว้างปอยแนะนำเป็น Classic Platform มากกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่เห็นได้ชัดก็คือความสูงของส้นค่ะ ตัว Crush เนี่ยจะหนาแล้วก็สูงกว่านะคะ นี่ค่ะ จะมีความหนาแล้วก็สูงกว่า ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองรุ่นนี้ก็สวยแล้วก็น่ารักทั้งคู่ค่ะ สีขาวใส่ได้เรื่อยๆ ใส่เข้ากับทุกชุดนะคะปอยชอบมากๆค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ